สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูต้นพยุงอายุ สิบสี่ เดือน ซึ่งปลูกบนดินร่วน ดินอุ้มน้ำ และปลูกบนดินลูกรัง ดินไม่อุ้มน้ำ แบบไหนเจริญเติบโตได้เร็วกว่ากัน ไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ต้นที่หนึ่งครับผม ต้นที่หนึ่งปลูกดินร่วนครับผม ต้นนี้มีความสูงหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรโดยประมาณครับ ขนาดปลูกมีความสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่สองกันต่อเลยครับผม นี่คือต้นที่สองครับผม ต้นที่สองมีความสูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรครับผม ขนาดปลูกมีความสูงหกสิบเซนติเมตรเท่ากันครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่สามกันต่อเลยครับผม ครับในตอนนี้คุณแม่ผมมายืนประจำจุดต้นพยุงต้นที่สามแล้วครับ ต้นนี้มีความสูงสองเมตรโดยประมาณครับผม ขนาดปลูกมีความสูงหกสิบเซนติเมตรโดยประมาณครับผม ถึงตอนนี้ดูผ่านไปสามต้นแล้ว ก็จะเห็นข้อแตกต่างแล้วว่า ดินแบบไหนต้นพยุงชอบปลูกและเจริญเติบโตได้ดีกว่ากันครับผม สองต้นแรกปลูกดินร่วนครับดินอุ้มน้ำ ต้นที่สามและต้นสุดท้ายคือต้นที่สี่นี้ ปลูกบริเวณดินลูกรังดินไม่อุ้มน้ำครับ ตอนนี้คุณแม่ผมมายืนประจำจุดต้นที่สี่แล้ว ต้นนี้เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาสี่ต้น ซึ่งต้นนี้มีความสูงสองเมตรสิบเซนโดยประมาณครับผม จากคลิปนี้คุณก็จะเห็นแล้วว่า ต้นพยุงชอบดินแบบไหน ถ้าคุณสนใจปลูกพยุงเหมือนกันกับผม คลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อคุณไม่มากก็น้อย ส่วนท่านใดที่มีสวนเป็นดินลูกรังเหมือนกันกับผม ก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ ในคลิปนี้ ก็ทำให้คุณเห็นแล้วว่าไม้ป่าเศรษฐกิจตัวไหนที่สามารถปลูกแล้วเจริญเติบโตในดินลูกรังได้ดีเหมือนกับสวนผมนี้ และเรายังมีไม้ผลที่ปลูกในดินลูกรัง ซึ่งคุณก็จะเห็นในคลิปต่อๆไปที่ผมจะนำเสนอเช่นกันครับผม ปกติผมจะลงคลิปทุกวันอังคาร ถ้าหากผมลงคลิปหรือทำคลิปไม่ทัน ดังที่ผมได้พูดไปนั้นต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ เพราะว่าบางครั้งอาจจะติดภารกิจหรือติดงานครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไป และคุณจะไม่พลาดสำหรับการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางสวนเราครับ ขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญ ขอขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ